ปัญหาที่คุณหนุ่ยมีโอกาสได้เจอในกลุ่มผู้ประกอบการ SME ในในหมวดของการทำแอป Personalize การทำเรื่องของ Data
อืม
เขาเขาโดยส่วนใหญ่เขาเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างครับ
อืม ใช้คำว่า ปัญหาส่วนใหญ่อะครับ ในเรื่องการทำ Data เนี่ย ใช้ เอาจริง ๆ ไม่ ไม่ค่อยเจอนะครับ ณ วันนี้
อืม
อาจจะเจอแค่ส่วนที่มี Data แล้วคิดว่าตัวเอง Data ตัวนั้นน่ะมันพร้อมใช้ แต่ความจริงแล้ว Data พวกนั้นใช้ไม่ได้ กับอีกปัญหาหนึ่งคือไม่รู้ว่าตัวเองนั่งทับ Data อยู่ ไม่รู้ว่าพวกนั้นมันคือ Data ที่เอามาใช้งานต่อได้ ใช้คำว่าปัญหาหลักที่ผมเจอเนี่ย ณ วันนี้มีแค่ สองส่วนนี้
อืม
แล้วก็ที่บอกว่าไม่ค่อยเจอ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่จะเริ่มต้นเก็บให้ดีตั้งแต่วันนี้
อืม
มันก็เลยเป็นเหมือนวันที่มัน สตาร์ต แต่ติดตั้งดีไปตั้งแต่แรกอะ
อืม
พอเริ่มเอามาใช้เริ่มเห็นแล้ว
อืมอืม
สินค้าบางอย่างกลับมีสินค้าดู ดูเหมือนเป็นสินค้าผู้ชายจ๋า ๆ กลับมีผู้หญิงซื้อมากผิดปกติเป็นพิเศษ
ครับ
ก็ทำให้เราไปนั่ง find out ต่อว่า
อืม
ทำไมผู้หญิงมาซื้อสินค้าที่เราคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายซื้อเยอะกว่าปกติวะ อย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมครับผมฉะนั้น
อืม
ผมว่าไม่ ไม่ค่อยเจอปัญหา อาจจะเพราะโชคดีได้ทำงานกับเจ้าของตรง
ครับ
คือ SME เราเจอเจ้าของตรง
อืม
เจ้าของอยากทำแบบนี้ก็จะไป drive ทีมให้ทำเรื่อง Data ให้ได้
อืม อืมอืม
คนที่ไม่คิดว่าตัวเองมีปัญหาก็จะไม่เดินเข้ามา
ครับ
รู้สึกว่าฉันยังขายดีอยู่ ฉันยังยิง Ad แล้วขายได้อยู่ ฉันไม่ต้องการ Data นั่นก็เป็น
อืม
นั่นก็เป็น way ของเขาแค่นั้นเอง แต่ละคนมี way
อืม
ของธุรกิจที่แตกต่างกันครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เลยบอกว่า
อืม ครับ
ไม่เจอปัญหาดีกว่าครับ
โอเคเมื่อกี้ผมผมเห็นอันนึงอ่ะคือคือในในโหมดของเวเวลาคุณคุณหนุ่ยเข้าไป consult หรือพูดคุยมานะครับประเด็นอันนึงก็คือมันมักจะมีคำถามเกิดขึ้นในตัว Data เออแต่ SME บางทีไม่ได้มีคำถามไงเออสมมติผม run กราฟออกมาเห็นข้อมูลข้อมูลแล้วเออ run เป็นกราฟออกมาแล้วแล้วผมไม่รู้ผมจะต้องถามอะไรต่อยกตัวอย่างนะสมมตินะผมจะไปยังไงต่อผมเห็นกราฟแล้วผมจะไปยังไงต่อเมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยในโหมดของที่เป็นสินค้าบางตัวเป็นของผู้ชายแต่ผู้หญิงมาซื้อต่อเออบางคนไม่ได้คิดอะไรนะเออแต่ถ้านักการตลาดก็เริ่มจะมีคำถามว่า
อืม
what why ทำไมอ่ะถูกไหม
ถูก ถูก
เออเออจะแนะนำทาง SME ยังไงในการที่จะฝึกคิดฝึกสังเกตฝึกตั้งคำถามอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ โอเค เออ ผมว่าข้อนี้มันเหมือนเราต้อง อืม ข้อนี้มันเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์เลยคุณเกียรติ ผมรู้แล้วสิ่งที่คุณเกียรติถามว่าปัญหาคืออะไร
อืม
ผมว่าข้อนี้คือปัญหาหลัก ไม่รู้จะเริ่มอย่างไรกับไม่รู้จะตั้งคำถามกับ
อืมอืม ใช่
Data อย่างไรต่อ
ใช่
นี่คือปัญหาหลักมันเป็น
ใช่อือ
มันเลยเป็น meaning ให้ผมเข้าไปช่วย
อืม อืม
consult เขาได้ในวันนี้เอ่อ
อืม อืม
ผมพยายามถามเรื่อยๆอะ ผมมี ผมมีหลักคิดแล้วกันเนาะ ที่เราเอาไป apply ใช้คือตั้งคำถาม
ครับ
ห้า Why ไปเรื่อยๆ มันเป็นหลัก methodology ที่
อืม
Google ใช้ เขาจะไม่ดูแค่ว่าปัญหาตรง
อืม
ตรงหน้าที่เกิดขึ้นคืออะไร แต่เบื้องหลังปัญหาเนี้ยคืออะไร
อืม
เจาะ เจาะ เจาะเข้าไปจนเจอรากของปัญหาจริงๆ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิด
อืม
สำคัญในการทำงานกับ Data ครับ อย่างที่บอกเราดู สอง อย่าง เราดู Signal กับเราดู Pattern
ครับ
Pattern คือสิ่งที่เกิดซ้ำเป็นประจำ แต่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ อืม
คุณต้องไปหา
อืม
context ของมันหรือหาบริบทของมันว่า
อืม
Why ทำไม Data ถึงโผล่มาเป็นแบบนี้ ข้อนี้สำคัญมาก
อืม
อย่าดูแค่เส้นกราฟ
อืม
อย่าดูแค่ตัวเลข แต่ถ้าคุณเจออะไรที่มันผิดปกติโดยที่คุณไม่รู้เนี่ย
ครับ
คุณต้องไปทำความเข้าใจมันเพิ่มว่าทำไมมันมาจากอะไร
อืม
เหตุผลมันคืออะไร อันนั้นน่ะ
อืม
ถึงจะเป็น insight จริงๆที่ได้จาก Data
อืม
Data เป็นตัวชี้ให้เห็นความผิดปกติบางอย่าง เราต้องไปทำความเข้าใจ
อืม
Data นั้นว่าทำไมถึงเกิดขึ้น ข้อนี้สำคัญมากครับ
อืม
การตั้งคำ ศาสตร์หนึ่งสำหรับผมว่าต้องฝึกตั้งคำถามบ่อยๆแล้วกันนะครับ ฝึกตั้งคำถามบ่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิด ผมว่าถ้าไม่รู้จะตั้งยังไงตั้งแต่สองคำถามแรก เรามีลูกค้าประจำเป็นเท่าไหร่
ครับ
กับข้อสองลูกค้าเราแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม
ครับ
แค่สองคำถามเนี้ย
อืม
คุณทำไม่รู้จบแล้วแหละ คำถามหลังเนี่ยแบ่งลูกค้าไปกี่กลุ่มเนี่ย คุณแบ่งไม่รู้จบแล้วครับ
เออ เออ ๆ ๆ วันนี้ได้กลุ่มเท่านี้ อ่า พรุ่งนี้อาจจะใช้อีกกลุ่มหนึ่งเพิ่มกันเข้าไป
ถูก
อา
ถูกครับ
อา ๆ ๆ ๆ โอเค เพราะฉะนั้น process คุณก็ต้องเก็บ Data ให้มันถูกต้องเนาะ ถ้ายังไม่เก็บวันนี้ก็ต้องรีบเก็บเสียนะครับ แล้วก็เก็บให้ในเชิงของ structure นะครับ เมื่อได้ Data แล้วเราก็มาวิเคราะห์ดูตาม pattern แหละ แล้วก็ดู Signal ถ้าอันไหนมี Signal ผิดปกติก็ต้องเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า
อืม
มัน มันเกิดขึ้นได้ยังไง อีกส่วนหนึ่งก็เป็น pattern ดูเหมือนเป็น
ถูก
normal แต่ทำไมมัน normal อย่างนั้นน่ะ อ่า อาจต้องมาคิดต่อ
ถูก
อ่า แล้วก็ใช้โหมดในการที่จะตั้งคำถามแบบ
ถูก
ห้า Why เข้าไปนะ Why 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 เพื่อที่จะหา
ครับ
root cause ของ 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 อ่า ปัญหานั้นจริงๆ ถูกไหม
ครับ
อ่า
ถูกครับ
โอเค โอเค ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ อ่ะ